โอ้ เข้ามา เตียง นอนแล้วทุกคน สวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะที่นอนสวยมาก ว้าว สวยมากเลยราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงต้องเปิดแอร์ก่อน นี่ ว้าว มีไดร์ผมด้วย นี่ มีเครื่องไดร์ผมด้วยนะคะ มีรีโมททีวี รับรองว่าเรากดเป็นแน่นอน นะคะอันนี้เป็นรีโมทแอร์ อ่ะนี่อยู่อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ไป ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนโอ้ นี่ไงที่วางกระเป๋า นี่นะคะทุกคน ที่วางกระเป๋า ไปเดี๋ยวค่ะทุกคน เยี่ยมชม ห้องนอน คืนนี้นะคะทำไมบอกว่า น้องฟางไม่นอนด้วย นะคะเพราะว่าน้องฟางนอนเตียงเดี่ยวกับ น้องนาเดียนะคะนะคะ เออเขาให้คุณแม่นอนคนเดียว แอดแอนก็นอนคนเดียวอีกแล้วนะคะเพราะว่า เอ่อที่จริงมันก็นอนได้สามคนนะคะเอ่อเตียงเดี่ยวแต่ว่า น้องฟางเนี่ย นะเออมันจะอึดอัดนะคะก็อยากให้เด็กๆเขานอนสบายๆเนาะสองคนนะคะเราก็มานอนห้องเดียวนะคะเออเตียงน้องฟางก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูนะคะนี่ บอกได้เลยว่า สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ มีเครื่องทำ น้ำอุ่นด้วยมีตู้เย็น นี่ค่ะ นี่ตู้เย็นก็เสียบอัตโนมัติมีน้ำให้เราสองขวด นี่เป็นตู้เล็กๆอย่างนี้นะคะทุกคน คือบอกได้เลยว่าสะอาดมาก นี่ค่ะที่ใส่กระเป๋า ว้าว โอ้โห ป๊าดพี่น้อง ห้องน้ำ ทำไมถึงมี ที่นั่งด้วยอ่ะ อ๋อนั่งสระผม เออเนาะเราไปพักหลายที่แต่ว่าเราเพิ่งเห็นที่ เขาเรียกว่าที่นั่งสระผม นี่นะคะห้องน้ำสะอาดมากเลย นะมีกระจกด้วยนะคะนี่ นะคะว้าว โอ้โหแยกนะคะแบบ เอ่อ ที่อาบน้ำแบบเปียกนี่แอดแอนดูแบบไว้เลยนะคะว่าเดี๋ยวเราทำห้องน้ำที่บ้านใหม่นะแอดแอนก็จะทำแบบนี้นะ นะแอดแอนขอเก็บภาพไว้ก่อน นะคะแอดแอนชอบมากเลยแบบนี้ นี่นะคะ ว้าวนี่ก็เก็บแบบไว้นะคะทุกคน เนาะแต่ว่าเราไปหลายที่เราเพิ่งเห็นนะคะว่ามีที่นั่งนะคะแบบนี้เนาะ เอออันนี้ก็สวยดีนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็มีนี่นะคะ ประกาศนะที่เราเข้าพัก แต่บอกได้เลยว่าสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูซิมันมีวิวอะไรไหม มันมีวิวอะไรข้างนอกหรือเปล่า ตรงระเบียง ว้าว มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ โอ้ เป็นที่ตากผ้า นะ ตรงนี้เป็นแอร์เนาะ เป็นที่ตากผ้า แล้วเรามามองนี้นะคะ โอ้ ด้านนอกนะ มืดเลยค่ะ เออ อ่ะ ปิดก่อน เขามีผ้าม่านนะคะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้ปิดผ้าม่าน เนาะ อ่ะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องสองสาวก่อนนะคะ นี่ห้องน้องฟาง พักกับน้องนาเดียอยู่ใกล้ๆกันเองค่ะ ป้า เราไปห้องสองสาวกัน ว้าว โอ้โห เหมือนกันเลยนะคะ
หนูชอบห้องนี้มากกว่าห้องเมื่อวานอีกอะ
น้องฟางบอกว่าคุณแม่ขา หนูอยากห้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายภาพเอาไว้ก่อนนะ
หนูเปลี่ยนใจเลยอยากได้ห้องแบบ
เออ นะคะ เพราะว่ามันโล่งๆใช่ไหมลูก
อืม
ไอ้นั้นมันอึดอัดเนาะ
ไม่ไม่อันนั้นโล่งอันนี้มันแบบ
เออ อ่ะ
อันนี้ห้องมันใหญ่กว่า
เออ เดี๋ยวแม่ถ่ายภาพไว้ แล้วจะเอาแบบ แบบนี้ไหม
แบบนี้เลย
อ่า เอาแบบนี้เลยนะคะ
สวยมาก
อ่ะ น้องฟางบอกสวยมาก ถูกใจ เอาแบบนี้เลยใช่ไหมลูก เปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนเลย
อ่า ทีวีก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แต่ว่าเอา
ห้องน้ำไปดูห้องน้ำสิ พาไปดูห้องน้ำสิ
นาเดียนาเดียเข้ามา
โอ้ นาเดียเข้าห้องน้ำ ยังว่าอยู่ คือเข้ามาไม่เจอน้องนาเดียเลย เออ
ไฟหัวเตียงอะ
มีไฟหัวเตียงด้วย โอ้โห นะ อันนี้ก็เป็นแอร์นะคะ นี่ค่ะ เออ ทำไมเปิด เปิด เปิดอย่างนี้เนี่ย มันพึบพึบอย่างนี้บ่
อืม
อืม โอ้ สวยมาก นี่ นี่แหละถึงบอกว่า เออ ถ้านอนสามคนมันจะอึดอัดจริง เนาะ
อ่านมาก
มันอึดอัดมากนะ นอกจากว่าเราตีตัวนอนข้างล่าง แต่ว่าไหนๆเรามาพักผ่อนแล้วนะคะ ก็ขอแบบนอนแบบที่นอนนุ่มๆสบายๆนะคะทุกคน ก็อยากให้ลูกๆเขานอนแบบ
ขนาดนอนขนาดนอนสองคนยังว่าแบบอือหือยังนอนเบียด
สบายๆกัน อื ม เออ ทุกคนก็อาบน้ำอาบท่า เอ๊ะ เรายังไม่ได้ถามเวลาเลยเนาะว่าเราเดินทางกี่โมงนะ
เดินทาง
ทีวีก็เปิดดูได้เลยนะลูกนะ
เดินทางสิบเอ็ด
ฮะ
น่าจะใช่เพราะว่า
ถาม
เล่นน้ำสิบเอ็ดโมงไม่ใช่เหรอเอ้ยเดินทางได้ไปเก้าโมงสิบโมงอะไร
เย โอ้ เหรอ เดี๋ยวต้องถามไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจะได้ตื่นแต่เช้า ทักถามน้องน้ำมนต์เลยลูก
เออเดี๋ยวถามเดี๋ยวทำอะไรเรียบร้อยกัน
เออโอเค เออ แล้วก็แม่ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวแม่ถามเสือ เออ ปิดผ้าม่านอะไรให้เรียบร้อยเด้อ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ห้องน้ำสวยมาก แม่อยากได้ห้องน้ำแบบนี้แหละ
ใช่ไหมหนู
เออ นี่ แม่ถ่ายห้องน้ำไปแล้ว แบบห้องน้ำ
สวยอะอยากได้ห้องแบบนี้เลยอะ
อืม นั่นแหละ ห้องน้ำถ่ายแบบไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลยโล่งโล่ง
ไม่ มันโล่งไง มัน มันไม่อึดอัด
ไม่ห้องห้องอันนั้นหมายถึงห้องอันนั้นมัน มันแบบมันดูไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
คือมันไม่ได้มีความแบบเนี้ย
มันไม่มีแบบพวกเฟอร์นิเจอร์
เออ
คืนที่ไปพักใช่ไหม
มันมีแต่เตียง
อ๋อ <laughs> มันมีแต่เตียงมันไม่มีที่วาง
ตู้เย็นก็ไม่มี
<laughs> อืมไม่อันนั้นมันเป็นมันเป็นที่พักแบบ
วิลล่า
เป็นวิลล่าเป็นบ้าน
ห้องเป็นห้อง
ครัวอยู่ข้างล่างทีวีอยู่ข้างล่างคือเป็นครอบครัวใหญ่ที่ไปพักอันนี้มันเป็น
ห้องมันส่วนตัว
อันนี้มันเป็นเอ่อโรงแรม เออมันก็จะมีแบบครบ ครบทุกอย่างในห้องเออไม่ว่าจะเป็นแอร์เตียงนะคะ
อาบน้ำใหม่เย็น
อ่ะเดี๋ยวให้สองสาวเขาอาบน้ำอาบท่าทุกคนอ่ะเราก็ไม่รบกวนสองสาวแล้วจ้ะฝันดีนะครับ อาหารมาค่ะหันมาฝันดีค่ะ <laughs> ห้องสองสาวนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วใกล้ๆกับห้องลูกสาวนะคะนี่เยื้องกันนิดเดียวเอง นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี งวดนี้นะคะ ซื้อเลขนี้ไว้ด้วยนะคะ ลุ้นโชคกัน แล้วแล้วเราก็ เข้ามาในห้องเราเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่ะปิดแอร์ก่อน เปิดไหม อ่า เดี๋ยวเราดูซิมีรหัส Wi-Fi ไหมเอ่ยโอ้ Wi-Fi มีพร้อมนะคะ นะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ไปดูห้องนะคะ อ่าน้องฟางถูกใจ นะคะ ห้อง น้องฟางถูกใจห้องแบบนี้นะคะโอ้โหอันนี้รู้สึกว่าเตียงเตียงเราจะใหญ่กว่าห้อง ห้องน้องฟางนะ <laughs> เมื่อกี้เตียงน้องฟางยังยังดูเฮ้ยมันเท่ากันหรือเปล่าเนาะแต่รู้สึกเตียงแอดแอนจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่นอนคนเดียวนะคะทุกคน <laughs> นอนคนเดียวเตียงใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน <laughs> ฉายเดียวอีกแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ เขาเรียกว่าเดินทางกันมาถึงคลิปนี้กันเลยนะคะเนาะนะคะนี่ก็เราก็มาถึงที่พักแล้ว เอ้า ทำไมแอร์ไม่ค่อยเย็น หรือว่าเราเพิ่งเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ออกแล้วพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ